ก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไมเขามาทำร้ายลูกแม่ไม่เคยไปทำร้ายใคร ทำไมต้องมาทำร้ายแบบนี้ก็คิดอยู่
แค้นไหมครับคุณแม่
ก็แค้น แค้นอยู่
ตอนนี้ยังหวังด้วยไหมครับว่าตำรวจยังไงก็ต้องจับคนร้ายให้ได้
ค่ะก็ให้ขอไปตามที่เขา ตำรวจเขาเดิน งานของเขาขอให้เขาจับได้เถอะเพราะว่าคนร้ายคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาใจดำมาก
ธรรมดาสื่อเป็นงานสั่ง
เขาบอกอยู่เขามะกล่องอะไร
เขามะกล่องโรงเรียนบ้านสี่แยกโรงเรียนบ้านสี่แยก 2.90 โล ใช่โรง
เดินหาตำรวจเลยนะเดินหาตรง
คุณแม่เดินไปเลยครับ คุณพ่อคุณแม่เดินด้วยเดินไปด้านนู้นได้เลยนะครับหาคุณตำรวจได้เลยครับ คุณตำรวจช่วยบอกคุณแม่เขาหน่อยครับ
หวานแม่นะลูกเด้อวัน แม่มารับวิญญาณไปแล้ว
ไปบ้านพ่อเลย
ให้ลูกกลับบ้าน ไปกับแม่ อย่าให้เขาวนเวียนอยู่ตรงนี้เลย กลับไปกับแม่
บ้านเขาเด้อน้องหลิวเอ้ยลูกไปบ้านเด้อ
ไม่ต้องให้เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าบ้านเขาก็มีอยู่ เชิญตัวเขาไปด้วยนะ พ่อกับแม่ แม่มารับดวงวิญญาณกลับแล้วนะลูก ปีแล้วแม่ไม่รู้
นี่มาพบสภาพแบบนี้เป็น มันจะทำใจไม่ได้เลยครับ
ลูกเขาจะ ทาง เขาจะหาเจอหรือเปล่า เขาก็โทรมาบอกว่าถ้า บางที่มัน
เรามีอะไรอยากจะพูดไหมครับผอ
มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
พูดไหมครับผอ
เผื่ออยากจะชี้แจงอะไรอะค่ะผอ
ผออยากพูดอะไรไหมครับ
ชี้แจงบ้างไหมครับ
เดี๋ยวเป็นคนฆ่าครับ
รอท่านนี้เราคนท่านอยู่จริงครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
จากท่านทางศาลก็ตัดสินแล้วแม่น้องดิวเป็นคนดีใจมากค่ะ ทางศาลเป็นคนยุติธรรมมากค่ะที่เขาพูดมา ฟังแล้วก็รู้สึกว่าดีอกดีใจมากเลย
ความรู้สึกดีใจ
ดีใจมากค่ะ
แล้วต่อไปนี้จะทำอย่างไรครับคุณแม่
ก็คือพอตัดสินเสร็จแล้วก็ต่อไปก็คงจะ สบายใจดีขึ้นไม่ได้คิดหน้าพะวงหลังแล้วค่ะก็คือจะทำบุญให้เขาขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปค่ะ
ทางศาลตัดสินแล้วโอ้ดีใจมากครับ ภูมิใจที่ได้ยินไอ้ศาลทั้งไอ้ ผู้พิพากษา
ท่านเมตตาใช่ไหม
ใช่ครับเมตตาศาลเมตตาผู้พิพากษาเมตตาโอ้ภูมิใจมากครับ
ตัดสินเป็นยังไงบ้างครับเยี่ยมไหม
เยี่ยมถูกต้อง ที่
ทางศาลยุติธรรมมากครับ ท่านตัดสินให้แล้วก็มีถ้ามีเงินมีคำก็จะทำบุญทำทานให้ลูกสาวก็ได้ขึ้น ช่วงสวรรค์ชั้นฟ้าต่อไปก็จะได้คุณแม่คุณพ่อก็สบายใจแล้ว
ก็ไปก็ไม่ต้องพะวงอีกใช่ไหม
ว่า จะไม่ได้พะวงอีกว่าเรื่องลูกสาวจะมีมาอีกแต่ต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีแล้วนอนตายตาหลับได้ คนเป็นพ่อแม่ก็คงจะสบายใจขึ้นมากแล้วค่ะ ทำบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้นะลูกนะต่อไปลูกขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วไม่มีเวรกรรมอะไรนะลูกนะ แม่ได้เฮ็ดอันนี้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างให้ละเด้อบาดนี้เจ้าไปนอนไปเจ้าก็อยู่สวรรค์ชั้นฟ้าก็รู้ล่วงลับว่าอันใดเป็นใดที่แม่เฮ็ดให้เด้อลูกเด้อบาดนี้เจ้าก็ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อแม่ได้เงินเป็นก้อนเป็นกำมาแม่ก็สิทำบุญให้อุทิศให้บุญของเจ้ามีให้มีเอื้อหนุนบุญทรงพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตและอายเด้อเด้อลูกเด้อ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th